สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเครปนมสดกรอบๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปผสมในส่วนของน้ำแป้งกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้แป้งอยู่สองชนิดนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ตาว่าวค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาเกลือนะคะ ใส่นมสดลงไปค่ะ นมสดเราจะใช้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ใช้เป็นเบอร์สอง สองฟองนะคะ คนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือผงแป้งจนได้น้ำแป้งที่เนียนๆเลยค่ะ หลังจากที่เราคนจนได้ส่วนผสมที่เนียนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณอย่างน้อยนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทอดเครปกันเลยค่ะ ก่อนทอดนะคะ คนให้เขาเข้ากันก่อนสักรอบนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตั้งไฟค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อน แต่ตั้งให้กระทะเขาร้อนแบบจัดๆก่อนนะคะ ถึงจะหยอดแป้งค่ะ หลังจากที่เราหยอดแป้งลงไปแล้วนะคะ ให้เราพยายามเกลี่ยหน้าเขาให้บางที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งบางเขาก็จะยิ่งกรอบนานนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นไส้นูเทลล่านะคะ อีกแผ่นนะคะ เราก็จะใช้เป็นไส้ครีม แล้วก็ลูกเกดค่ะ สังเกตว่าเขาเริ่มมีสีน้ำตาลขึ้นมาแบบนี้แล้ว ก็แสดงว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พับขึ้นมานะคะ แล้วก็พับเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นไส้เค็มนะคะ ก็จะใช้ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็หมูสับนะคะ ซอสตามชอบเลยค่ะ อันนี้จะใส่เป็นซอสพริกนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ชีสลงไปด้วยนะคะ แผ่นนี้แบบพิเศษมากๆเลยค่ะ สังเกตว่าตัวแผ่นแป้งเขามีสีน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็จะพับขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองทำกันดูนะคะ